สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเมนูตำมาม่าเอ็นหมึกนะครับผม ดูขนาดของมันสิครับผม สุดยอดครับ จุกๆเลยนะครับผม อันนี้เมนูนี้ภรรยาผมทำอีกแล้วนะครับผม ทานคู่กับผักสลัดนะครับผม น่าทานมากๆเลย Hi guys, hope you having an amazing day. Today I'm gonna eat spicy instant noodle salad with squids. Look at this menu is so colorful. Let's try. เอ็นหมึกก่อน น่าทานมากเพื่อนๆ กลมกล่อม โอ้อร่อยมากฟินๆมาครับมาลองมะเขือเทศลูกเล็ก โอ้อร่อย มาครับมาลองเส้น โอ้อร่อยมากครับเพื่อนๆ อร่อย เด็ดจริงครับเพื่อนๆเมนูนี้ ฟิน โดนใจ โอ้อร่อยมาก
ไม่ให้อ่ะรางวัลค่าจ้างค่าจ้างอ่ะ
อ้าวทำไมรีบคืนนะ ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผม หมูเมนูนี้สุดยอดมากเลยครับผมภรรยาผมนี่ทำ อร่อยมากเลยนะครับผมมาดูกันต่อนะครับผมมาคลิปหน้าผมจะมาทานอะไรให้เพื่อนรับชมนะครับผม That's it for today. Hope you enjoy my video. Thanks for watching and visiting my channel. เมื่อไหร่คะ เมื่อไหร่ อ๋อนี่ปลาอยู่มากันเลย Say hi. Go. <laughs> บ๊ายบายครับ See you.